เอาล่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะกลับมาอยู่กันใน Skibiverse เช่นเคยนะฮะก็วันนี้นะฮะคุณสร้างทำการอัปเดตตัวใหม่มาทั้งสองตัวนะซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีพอสมควรนะฮะนั่นก็คือตัวของ Drill Titan แล้วก็เอ่อโกโจนะซึ่งเขาตั้งชื่อว่าเป็น Infinity Agent นะก็เป็นว่าในคลิปนี้นะฮะเราจะมาสอนหาตัวของ Drill Titan ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างจะกินเวลาน้อยกว่าไอ Agent มากๆเลยโอเคก็อย่างแรกเลยนะฮะทำการกดรับ quest มาเลยนะก็ quest Drill Titan นะฮะทำการกด start ไปนะแล้วก็ขั้นตอนแรกนะฮะให้คุณเนี่ยทำการ warp ไปที่ตัวของ home นะซึ่งเป็นสถานที่ที่เราแบบแทบไม่เคย warp ไปเลยนะก็ warp ไปแล้วพอมาถึงแล้วนะฮะทำการเดินออกมานะ แล้วก็เข้าประตูนี้ไป แล้วคุณจะพบกับชิ้นส่วนแรกของ Drill Titan นะฮะก็ให้คุณนะฮะใช้ Dark Speaker Man นะในการบินขึ้นไปเพราะมันอยู่ค่อนข้างสูงระดับหนึ่งนะก็ บินขึ้นไปปุ๊บต้องใช้ความพยายามนิดหนึ่งนะ โอเคประมาณนี้น่าจะได้ลองเก็บดูโอเคน่าจะได้ละ เก็บไปนะฮะสำหรับ Drill Titan เราเป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนแรกนะฮะแล้วก็ขั้นตอนที่สองนะฮะตามหาตัวของ Drill Core นะซึ่งให้คุณเนี่ยทำการ warp ไปที่ตัวของ Golden City นะพอ warp มาแล้วนะฮะทำการแปลงร่างกายเป็นตัวที่วิ่งค่อนข้างเร็วนะฮะอย่างตัวของ Speaker Woman ไปเลยนะแล้วก็ทำการตามผมมาเลยนะก็คือ มาที่ ตรงนี้นะฮะแล้วก็เลี้ยวขวานะ โดดไปนิดหนึ่งก็ได้ อ่ะพอเดินตามถนนมาแล้วนะฮะแป๊บหนึ่งนะเนี่ยเดินตามถนนมานะฮะก็พอมาถึงสี่แยกนี้แล้วนะฮะก็ให้ทำการเลี้ยวซ้ายไปนะ แล้วก็ต่อมาอีกนิดนึง แล้วก็ทำการเข้าซอยเล็กๆตรงนี้ไป จากนั้นนะฮะทำการเลี้ยวซ้ายอีกรอบหนึ่งแล้วก็ตามผมมาเลยนะเนี่ย มาที่ตรงนี้แล้วก็เลี้ยวเข้าซอกตึกนี้มานะฮะ <laughs> ลิ้นข้างพันนะแล้วก็ให้มาที่ตรงนี้นะฮะก็คือเราเนี่ยต้องทำการบั๊กเข้าไปในตึกนะเพื่อให้เราสามารถหาตัวของ core ของ Drill Titan ได้ซึ่งวิธีการบั๊กเข้าไปนะฮะก็ให้คุณเนี่ยใช้ตัวที่เป็นตระกูล ที วี Man นะผมใช้ตัวของ ที วี Man ไปเลยแล้วกันแล้วก็ให้คุณนะฮะพยายามยืนใกล้ๆกับตึกเข้าไว้นะแล้วก็ให้คุณเนี่ยทำการใช้ skill ลับของ ที วี Titan นะฮะซึ่งผมเคยสอนหาในคลิปหา ที วี Titan ไปเรียบร้อยนะก็สามารถไปตามดูกันได้ก็กด skill มานะฮะแล้วก็ให้กด warp เข้าไปที่หน้าต่างชั้นสองนะจะเป็นบานไหนก็ได้แต่ผมจะเอาบานนี้ละกัน warp เข้าไปนะฮะปึ๊บ อาจจะเสียงดังเล็กน้อยนะฮะขออนุญาตเบาเสียงนะแล้วก็พอ warp เข้ามาแล้วนะฮะให้คุณเนี่ยทำการแปลงร่างเป็นตัวบินขนาดเล็กสักตัวหนึ่งจะเป็นดิจี้หรือว่าเอ่อตัวของ Dark Speaker Man ก็ได้ผมจะใช้เป็นตัวของ Dark Speaker Man อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะแปลงไปนะฮะแล้วก็บินขึ้นมาเลยนะ ปึ๊บสิ่งที่คุณต้องทำนะฮะคือคุณเนี่ยจะต้องโดดลงไปที่ข้างล่างตรงนี้นะฮะซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะว่าคุณเนี่ยห้ามโดดใกล้เกินไปนะก็คือถ้าเกิดใกล้เกินไปเนี่ยคุณจะโดน warp ไปนอกตึกแบบคนเมื่อกี้นะฮะก็ให้คุณนะฮะมายืนในที่ที่แบบมันอยู่ห่างที่สุดแล้วกันนะเนี่ยประมาณนี้แล้วก็ค่อยๆลงไปนะไม่ใช่ค่อยๆหรอกก็คือลงไปเลยแหละ ปึ๊บโอเคถ้าเกิดคุณลงมาในมุมนี้นะฮะคุณก็จะโดนแบบวาร์ปออกไปข้างนอกตึกอีกรอบหนึ่งแบบคนเมื่อกี้นะแล้วก็ทำการเก็บมาเลยนะฮะสำหรับคอไททันของเราเป็นอันเสร็จขั้นตอนที่สองนะฮะแล้วก็ขั้นตอนที่สามเนี่ยไปตามหาตัวของ Drill Head นะก็ให้คุณนะฮะทำการวาร์ปกลับไปที่ตัวของ hub ก่อนเลยนะ จากนั้นนะฮะก็แนะนำให้คุณใช้ตัวบินที่ค่อนข้างบินไวนิดนึงนะเพื่อความง่ายอะนะแล้วก็ให้คุณนะฮะเข้าซอยนี้มาเลยนะเป็นซอยที่แบบยึกยักหน่อยเข้ามาแล้วก็เดินตรงมานะฮะ ตรงมาเรื่อยๆนะแล้วพอคุณเจอกับไอ้ตึกเอ่อสามเกลือตรงนี้นะฮะไอ้คุณเนี่ยทำการโดดข้ามไปเลยนะบินข้ามไปอ่ะ แล้วก็มาอีกนิดนึงนะฮะให้คุณเข้าไปที่ข้างในซอยนี้นะ ก็แปลงร่างเป็นตัวเล็กก่อนแล้วก็ ทำการหันเข้าซอยไปเลย โดดลงไปนะฮะ และจากนั้นก็หันหลังกลับมาแล้วก็มาตรงนี้นี่นี่คือชิ้นส่วนที่สามนะฮะสำหรับ Drill Head นะกดเก็บได้เลยอาจจะดูงงเล็กน้อยนะฮะเพราะว่าพื้นที่มันก็งงจริงๆแหละแต่ผมพยายามที่จะแบบทำให้มันง่ายสุดแล้วกันนะเอาล่ะแล้วก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนที่สามนะฮะขั้นตอนสุดท้ายให้ตามหา Drill Hand หรือว่าเป็นมือสว่านนั่นเองนะก็ให้คุณนะฮะทำการวาร์ปไปที่ Clock Tower ก่อนเลย จากนั้นแน่นอนนะฮะตัวทุกสถาปันของเรามาอีกแล้วนะ Speaker Woman แปลงร่างมานะฮะแล้วก็ ทำการหันหลังมานะแล้วก็โดดไปที่ตัวของ Big Ben โดดไปนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ ปึ๊บ ประมาณนี้พอ เอาละลงมานะฮะแล้วก็ให้คุณนะฮะทำการเดินมาที่ ตรงนี้นะก็คือตรงนี้เนี่ยมันจะมีเอ่อตัวของอุโมงค์ใต้ดินอยู่นะให้คุณทำการเข้าไปที่อุโมงค์เลย แล้วก็เดินเข้าไปตรงนี้นะฮะได้ไหมเอ่ยไม่ได้ต้องเดินเข้าฝั่งนี้ใช่ไหมอาจจะต้องเล่นท่าหน่อยหรือเปล่า
Uh.
เออผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะเข้าไปยังไงคือผมดูคลิปฝรั่งมานะฮะเขาเข้าไปได้เลยนะไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันแต่ มันมีคนหนึ่งเข้าไปได้แล้วนะฮะเหมือนว่าเขาจะใช้บั๊ก ที วี Man สักอย่างนึงนะผมลองทำตามดูซิ
Five minutes later.
โอเคท่านผู้ชมหลังจากที่งงและสับสนมาระดับหนึ่งนะฮะผมก็น่าจะค้นพบวิธีนะก็คืออย่างแรกนะฮะให้คุณเนี่ยแปลงร่างเป็น ที วี Man เหมือนเดิมเอาจริง ที วี Woman ก็ได้นะครับเพราะว่ามันสามารถใช้ skill ลับได้เหมือนกันนะผมเป็น Woman แล้วกันก็พอแปลงมาแล้วนะฮะทำการกด skill ลับมานะแล้วก็ ให้แตะที่กำแพงล่องหนนี้เลยนะที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยกดไปนะฮะ แล้วเราก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะเสียงอาจจะดังนิดนึงอ่ะแล้วก็พอขึ้นมาแล้วนะฮะเดินมาอย่างนี้นะเดินมาแถวๆเนี้ย แล้วก็แปลงร่างกลับนะฮะกลายเป็น Parasite Skibi จะทำให้เราตัวเล็กมากนะฮะแล้วก็แปลงร่างต่อกลายเป็น ที วี Woman อีกครั้งหนึ่งและนี่เราก็จะสามารถลงมาได้นะฮะและ ให้คุณนะฮะแปลงร่างกลับเป็น Parasite อีกรอบนะฮะเพราะว่าของเนี่ยมันอยู่ต่ำมากเลยนะเอาล่ะพอแปลงมาแล้วนะฮะให้คุณเข้ามาที่ใต้โต๊ะนี้นะเนี่ยก็คือตรงนี้นะฮะเป็นที่ที่เราเข้ามานะ ก็ให้มาที่ตรงนี้เก็บได้เลยนะฮะสำหรับ Drill Hand นะหรือว่า มือที่เป็นแบบสว่านอะ เรียบร้อยนะฮะกว่าจะได้เดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวสั้นๆกันเลยดีกว่าโอเคนี่ฮะท่านผู้ชมนี่คือหน้าตาของ Drill Titan นะเรียกได้ว่าโคตรเท่ประมาณนี้แล้วก็ speed การวิ่งก็ถือว่ามาตรฐานนะไม่ได้เร็วอะไรมากขนาดนั้นแล้วก็การโดดนะฮะก็ถือว่าสูงอยู่นะแล้วก็ skill โจมตีล่ะเป็น skill drill นะฮะ skill แบบใช้สว่านนะ นี่ก็จะเป็นการแบบ ชาร์จแล้วก็เอ่อเจาะพื้นเหรออ้าว <laughs> เดี๋ยวทำไมมันจบง่ายจังเดี๋ยว ยังไงนะเมื่อกี้อีกรอบอีกรอบ ก็คือเจาะลงพื้น ทำให้เกิดแบบ damage เอ โอ อี เหรอแล้วก็จบนะฮะเอ่อประมาณนั้นเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างหาแบบซับซ้อนพอสมควรนะฮะแล้วก็มีแค่นี้เลยนะ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวผมไปสอนหา agent ต่อแล้วนะฮะก็เดี๋ยวไว้เจอกันอีกสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะขึ้นอยู่กับว่าผมจะตัดต่อได้เร็วมากแค่ไหนหรืออาจจะหนึ่งชั่วโมงก็ได้ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้นะฮะก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะแล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะบ๊ายบาย